เคยเป็นไหม ทำไมเล่นเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แต่พอจะอ่านหนังสือสอบ กลับนั่งได้ไม่ถึง 20 นาที ทำไมเรื่องที่ชอบถึงมีพลังล้นเหลือ แต่เรื่องสำคัญกลับหมดแรงซะงั้น บอกเลยว่า คุณไม่ได้ขี้เกียจ ทุกวันเราฝันอยากรวย อยากดัง อยากประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ลงมือทำสักที เดี๋ยวค่อยเริ่มพรุ่งนี้ วันนี้ยังไม่อยากทำ คำพูดเหล่านี้คือคำโกหกที่สมองคุณสร้างขึ้นมา ความรู้สึกที่เหมือนความขี้เกียจ จริง ๆ แล้วคือความกลัวที่ซ่อนอยู่ กลัวว่าเราจะไม่เก่งเท่าคนอื่น กลัวว่าเราจะทำไม่ได้ เลยเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย อยู่ใน comfort zone แล้วบอกตัวเองว่าขี้เกียจ เพราะมันฟังดูดีกว่าการยอมรับว่ากลัว ใช่ไหมล่ะ ผมรู้ เพราะผมก็เคยเป็น แต่ถ้าผมบอกว่าสาเหตุที่คุณเริ่มไม่ได้ไม่ได้มาจากความขี้เกียจล่ะ Part 1กับดักแห่งความสบาย สมองของเราชอบความสบาย เกลียดการเปลี่ยนแปลง ลองคิดดูสิ ครั้งล่าสุดที่คุณรู้สึกอยากหยิบมือถือมาเล่น มากกว่าทำการบ้านเลขคือเมื่อไหร่ หรืออยากเล่นเกมมากกว่าไปซ้อมบาส มันรู้สึกดีใช่ไหมล่ะ เหมือนใส่รองเท้าคู่โปรด หรือใส่เสื้อฮู้ดตัวเก่งที่ใครๆก็ชม นั่นไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือสมองของคุณที่โหยหาความสบาย ทุกครั้งที่คุณเลือกไถ TikTok แทนการอ่านหนังสือ สมองของคุณจะให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ เป็นความรู้สึกดีๆ แล้วบอกคุณว่า อยู่เฉยๆ ปลอดภัยที่สุด อย่าพยายามทำอะไรที่ยากๆเลย ผมจำได้ว่าตอนนั้นต้องส่งรายงานภาษาอังกฤษชิ้นใหญ่ แทนที่จะเขียน ผมกลับใช้เวลาหลายวันจัด playlist ใน Spotify ใหม่ จัดตู้เสื้อผ้า ผมบอกตัวเองว่ากำลังเตรียมพร้อม แต่จริง ๆ แล้ว ผมแค่หลีกเลี่ยงงานยากๆ เท่านั้นเอง Comfort Zone มันอาจจะรู้สึกดี แต่มันคือคุกที่คุณสร้างขึ้นมาเอง Part 2 ทำให้มันง่ายเข้าไว้ ทุกสิ่งที่เราทำต้องใช้ความพยายาม ยิ่งมีขั้นตอนเยอะ ยิ่งไม่อยากทำ ผมเคยสงสัยว่าทำไมผมเล่นเกมได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่พอจะอ่านหนังสือแค่ 20 นาทีก็ไม่ได้แล้ว คำตอบง่ายๆ คืออันหนึ่งมันเริ่มง่าย แต่อีกอันมันต้องใช้ความพยายาม ดังนั้นถ้าคุณอยากเอาชนะความขี้เกียจทำให้สิ่งที่สำคัญเริ่มง่าย และทำให้สิ่งรบกวนเข้าถึงยาก อยากไปออกกำลังกาย จัดกระเป๋า เสื้อผ้า รองเท้าให้พร้อมตั้งแต่คืนก่อน แล้ววางไว้หน้าประตู อยากเลิกไถโซเชียลมีเดียลบแอปที่ทำให้คุณเสียเวลาทิ้งไปเลย ผมเคยลบ TikTok เพราะเบื่อที่ต้องเสียเวลาไปโดยไม่รู้ตัว ตอนแรก ๆ ก็รู้สึกแปลกๆ แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ผมมีเวลาทำในสิ่งที่เคยบอกว่าไม่มีเวลา และการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ นั้น เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง Part 3 เรื่องเล่าที่คุณแต่งเอง คุณเคยบอกตัวเองว่า ฉันมันก็เป็นคนขี้เกียจแบบนี้แหละ กี่ครั้งแล้ว มันเป็นเรื่องที่พูดง่ายใช่ไหมล่ะ เพราะถ้าความขี้เกียจมันเป็นตัวตนของคุณ คุณก็ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ตัวตนของคุณไม่ได้ตายตัว มันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน มันคือทางเลือกที่คุณเลือกเอง ผมใช้เวลาหลายปีบอกว่า ฉันไม่ใช่คนตื่นเช้า มันคือข้ออ้างในการนอนตื่นสาย ผัดวันประกันพรุ่ง และเริ่มต้นวันด้วยความรู้สึกว่าแพ้มาตั้งแต่แรก จนกระทั่งผมรู้ว่านั่นมันเป็นแค่เรื่องเล่าที่ผมแต่งขึ้นมาเอง และผมสามารถแต่งเรื่องใหม่ได้ ผมเริ่มต้นจากเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้พยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนตื่นเช้าในทันที ผมแค่เริ่มพูดว่า ฉันกำลังฝึกที่จะตื่นไปทำงาน โดยไม่กด snooze สัก 12 รอบ และค่อยๆทำตัวเหมือนคนคนนั้น สมองของคุณจะพยายามทำให้การกระทำของคุณสอดคล้องกับสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเป็น บอกตัวเองว่าขี้เกียจ สมองก็จะทำให้คุณทำตัวขี้เกียจ เปลี่ยนเรื่องเล่าซะ ฉันไม่ได้ขี้เกียจ ฉันเป็นคนที่ต้องการเป้าหมายที่ชัดเจน วินาทีที่คุณเลิกเรียกตัวเองว่าขี้เกียจ คือวินาทีที่คุณได้อำนาจกลับคืนมา Part 4 ให้รางวัลตัวเอง สมองของคุณต้องการความรู้สึกดีๆ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ ตอนนี้สมองของคุณคิดว่าการใช้ความพยายามมันรู้สึกแย่ และการหลีกเลี่ยงงานมันรู้สึกดี นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเล่นโซเชียลมีเดียมันถึงรู้สึกดีกว่าการอ่านหนังสือ เพราะรางวัลมันทันที เริ่มให้รางวัลตัวเองเล็กๆ น้อยๆ เมื่อทำสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่เป็นการติดสินบน แต่เป็นการฉลอง คุณเห็นกับดักและเรื่องเล่าที่คอยดึงคุณไว้แล้ว แล้วยังไงต่อ ผมไม่สามารถบังคับให้คุณลุกขึ้นมาลงมือทำได้ ไม่มีใครทำได้ ไม่ใช่คนแปลกหน้าใน YouTube มีแค่คุณเท่านั้นที่ตัดสินใจได้ แล้วคุณจะเลือกอะไร วลีเด็ด ความขี้เกียจคือความกลัวที่สวมหน้ากาก Comfort Zone มันอาจจะรู้สึกดี แต่มันคือคุกที่คุณสร้างขึ้นมาเอง วินาทีที่คุณเลิกเรียกตัวเองว่าขี้เกียจ คือวินาทีที่คุณได้อำนาจกลับคืนมา